มาค่ะทุกคนทีนี้เราจะมาประกอบชั้นกันนะคะทุกคน มันก็เล็กเกินมันก็แบบดูแลเหมือนมันอ่อนมากมันจะใช้งานได้กี่วันเนี่ย เดี๋ยว เราจะมาประกอบชั้นกันนะคะทุกคน
ไม่ต้องเก่งเหมือนใครเขาไม่ต้องเก่งทุกเรื่องไป
อุ้ยเก่งจังเลยลูกชายแม่ประกอบชั้นได้มากเลยทุกคนดูลูกชายประกอบ
ไม่ต้องยิ้มให
เออ้ก็โอเคอยู่นะ
โลกทั้งใบ
ประกอบเข้ามาแล้วมันก็ได้โอเคอยู่
ถ้าใจ
เออสวยอยู่สวยอยู่
มันเหนื่อยล้าไม่ต้องฝืนใจให้โลกเข้าใจ
แต่ถามว่ามัน ได้มาตรฐานไหมมันก็
แค่เชื่อในตัวเองก็ดีมากพอ
เอาใส่ของเล็กๆน้อยๆอะค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่ของที่มันหนักเกินไป ได้ประมาณนี้
โลกอาจไม่เคยบอกว่าเธอมีค่า
ประกอบง่ายค่ะทุกคน
แต่รู้ไหมทุกคนมีค่าในแบบ
ประกอบง่ายๆเลย แค่สวมใส่รูมัน
ของตัวเอง
ใช้ได้
ไม่ต้องไปเป็นเหมือนใคร
อุ้ยลูกชายก็ประกอบได้ทุกคนเก่ง
แค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีกว่าเมื่อวานล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่
มันง่ายขนาดนี้นะ สามารถสั่งมาใช้ได้ ง่ายมากประกอบแป๊บเดียวได้
กอดบาดแผลไว้แล้วก้าวต่อไปอย่างกล้าหาญอาจยังไม่ดีพร้อมแต่ก็พร้อมจะดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
นี่ อู้ได้ตั้งหลายชั้นเลย
นี่คือฉันคนใหม่ ที่ภูมิใจ
นี่ลูกชายก็ประกอบได้
ในทางที่เลือกเดิ
เด็กก็ประกอบได้ผู้ใหญ่ก็ประกอบได้
น จะเป็นตัวเอง
ทีนี้ก็
ในแบบที่ดีที่สุด
ใส่ถุงมันค่ะ แค่นั้นนะคะ ลูกชายก็ทำเป็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาใส่ล้อ
ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเดินไปให้ถึงฝัน
เลื่อนได้ สามารถโยกย้ายไปโดยที่เราไม่ต้องไปยกนะ
หากระหว่างทางยังคลุมเครือและไม่แน่ใจ
โยกเอาโยกเอา ล้อ
ไม่ต้องเก่งในทุกบทที่ชีวิตโยนมาให้ แค่ซื่อสัตย์กับหัวใจ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ในทุกก้าวที่เดิ
ห้อย ห้อย
น โลกอาจไม่เค
เขาให้มา
ยบอกว่าเธอมีค่า
ทั้งหมดสามตัว สีนี้ ตัวนี้
แต่รู้ไหม
ลูก
ทุกคนมีค่าในแบบของตัวเอง
สวมเข้าเลย
ไม่ต้องไปเป็นเหมือนใคร แค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีกว่าเมื่อวานล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่
ถ้าขา
กอดบาดแผลไว้แล้วก้าวต่อไปอย่างกล้าหาญอาจยังไม่ดีพร้อมแต่ก็พร้อมจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี่คือฉันคนใหม่
สวมให้มันตรง รู ลูกชายก็ ลูกชายแม่ทำเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ภูมิใจ ในทางที่เลือกเดิน
เออแค่นี้นะคะ ได้
จะเป็นตัวเอง
ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็คือี
ในแบบที่ด ที่สุด
ก็สวม
ไม่มีใครในโลกนี้ที่เหมือนเราในทุกอย่าง
สวม ห้อยใส่
ไม่มีใคร
พวกแผ่นใส่แผ่น
ที่จะเข้าใจ
ก็จะได้
ทุกสิ่งที่เราผ่าน
ใส่ล้อ
แต่นั่นแหละ
ใส่ในห้องน้ำเอาไป
คือสิ่งที่สวยงา
เอาไปใส่ในห้องน้ำ
มที่ทำให้เราเป็น
ทีนี้เราจะหาคนต่อไป
เร วในแบบของเรา
ตัวนี้เป็นตัวดันน้ำเวลาน้ำมันไหลไม่ทันในรูเนาะ
เอ
เราก็จะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ
ง
มันก็จะไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อย ก็มาใส่ โอ้ สวยเลย เอาไว้ตรงมุมไหน ใส่ตรงไหนก็ได้นะ ตรงนี้ก็มีที่แขวนด้วย ที่แขวนให้นะทุกคนแต่ว่า เวลาน้ำมันไหลแล้ว
ไม่ต้องไปเป็นเหมือนใคร
ใช้ก็ น้ำไป
แค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีกว่าเมื่อวานล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่
ของ
กอดบาดแผลไว้แล้วก้าวต่อไปอย่างกล้าหาญอาจยังไม่ดีพร้อมแต่ก็พร้อมจะดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
นี้ ของราคาแบบว่า ย่อมเยามันก็จะ เป็นประมาณ กว้างหน่อย แต่ ห่วงยางกว้าง แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่
นี่คือฉัน คนใหม่ ที่ภูมิใจในทางที่เลือกเดิน
ส่วนตรงนี้ค่ะ
จะเป็นตัวเอง
สามารถใส่
ในแบบที่ดีที่สุด
ได้หลายอย่าง สบู่ยาสีฟันยาสระผม
หนูใส่ไปแล้วตัวหนึ่ง
โลชงโลชั่นน้ำหอมน้ำหอมนะคะทุกคนนี่ ได้เลยเห็นไหม มันสูงไปค่ะต้องเอามาข้างล่างค่ะเดี๋ยวเอามาจัดเรียงค่ะมาจัดเรียงเอาเอามาจัดเรียงเลยค่ะ เอาที่มันกำลังพอเหมาะพอเหมาะมือเรานะทุกคน เอ๊ะทำไมมันไม่ตรง มันสวมไม่เสร็จเหรอ
น่าจะ
มันสวมไม่ไม่เข้าลึกเหรอ
เอา เอา เอา
ได้อยู่ได้อยู่นะ
มันต้องใส่อันนี้หรือไม่นะคะ
ถ้าไหนมันถ้าไหนมันยาวแล้วก็เอาใส่ข้างบนสุดไง นี่ ถ้ามันสูงแล้วก็ใส่บนสุดถ้ามันเตี้ยๆหน่อยแล้วก็ใส่ชั้นกลางๆก็ได้ ประมาณนี้เลยทุกคน สามารถใช้ได้นะทุกคนนะ นี่ ชั้นล่างนะคะทุกคนนี่ โอ้ใช้ได้ดี ใช้ได้ดี ขันก็เอาไว้ข้างล่างสุดก็ได้นะแปรงแปรงพวกแปรงถูเท้าถูอะไรพวกนี้ก็เอาไว้ชั้นล่างสุดก็ได้นะ นี่ อู้มันสามารถใช้ได้หลายอย่างเลย คุ้มมากซื้อมาแล้วคุ้มมากเลยไอตัวตะกร้าเนี่ย เลื่อนไปเลื่อนมาได้สบายมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม เข้ามุมนี้ก็ได้ค่ะทุกคนนี่ตรงนี้ก็โอเคอยู่ตรงนี้ก็โอเคค่ะทุกคนนี่ดูตรงนี้ ด้านนี้ก็โอเค ใส่มุมนี้เลยนี่พอดีเลย
เกือบเท่า
เวลาเวลาเวลาอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็บีบนี่ค่ะบีบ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 ตรงนี้เลย แล้วก็ เอาเข้าเก็บได้สบายๆเลยค่ะแปรงสีฟันยาสีฟันอยู่ตรงนี้อู้ดีมาก แค่นี้ค่ะทุกคนของที่สั่งมาก็ประมาณนี้ค่ะใช้ได้ก็เดิมดีมากเลย
ดีไหมเลย
คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะมารีวิวของที่สั่งนะคะสวัสดีค่ะ